เราครับสามสาวดูเข้าตามเพื่อน
ต้องกดออกก่อนไหม
ครูค่ะตรงนี้เหรอ
ไม่เข้าไปหน้า Google ตะกี้ที่มันเด้งกลับมาโอเค
อ่าฮะ
อาจะเป็นหน้านี้นะ
อะไรทำไมหนูเป็นหน้านี้ล่ะ
เปียวเองก็เหนื่อยอะ
นี่หน้านี้ถูกแล้วหน้านี้ถูกแล้ว ตรงช่องนี้นะครับตรงช่องด้านบน ให้เราพิมพ์ชื่อ ที่เราต้องการอยากให้มันสร้างเป็นภาพที่เราสร้างด้วยคำสั่งเรา อะไรก็ได้ของเธอเรื่องอะไรสนใจเรื่องอะไรก็พิมพ์ลงไปแล้วก็มันสามารถใส่ข้อความสั่งได้เยอะแยะมากมายเราพิมพ์ดู
รองเท้าแบรนด์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทีนี้ ในระบบนั้นจะมีรุ่นทดลองใช้ดูมุมบนด้านขวาครับ เป็นเลขอะไรสิบห้าหรือสิบสี่
ไหนอ่ะ
ตรงนี้สิบห้านะครับคือจะมีเครดิตให้ใช้อยู่สิบห้าครั้ง สิบห้าครั้งครั้งละสี่รูปเจนได้ครั้งละสี่รูปเพราะ
ลอง
เพราะเพราะฉะนั้นจะเจนได้ทั้งหมดแค่กี่รูปครับสิบห้าครั้งครั้งละสี่สิบห้าสี่คือ หกสิบรูปเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปเจนเล่นอย่าเจนเล่นนะครับอย่าเจนเล่นโอเค ทีนี้พอเราเจนได้แล้วเราก็เซฟรูปเหล่านี้เพื่อเอาไปทำเว็บไซต์เรา โอเคไหม อ๋อโอเคแล้วโอเคลองเจนรูปที่สอง
ลอง
เอาอะไรดี
ภาพที่เจนแล้วจะอยู่ที่ด้านข้างทางขวานะครับด้านข้างทางขวา เราเข้าไปเซฟได้
เอา เอาไข่ดาว
เอออย่างเช่น
เดี๋ยวถ้ามันขึ้นว่ากำลังสร้างก็คือมัน
ถูกแล้วรอรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ใช่ใช่
เรียกแบรนด์แบรนด์
รอแป๊บหนึ่ง อย่าอย่าพิมพ์คำสั่งพร้อมเหมือนกันทั้งสิบห้าครั้งนะครับเปลี่ยนไปเรื่อย
สร้างใช่ไหมคะ
ไข่ดาวอะไรไข่ดาวอย่างเช่น ไข่ดาวถือกระเป๋าแบรนด์เนมส
อ๋อี
ฟ้า อะไรอย่างเงี้ย
ไข่ดาวขับรถดีกว่า
ไข่ดาวไอ้ไข่ดาวขับรถ
ครูคะแล้วก็กดตรงไหนอ่ะ
คือคือให้มีคำว่า สินค้าเราที่เราจะมาโชว์หน้าเว็บอ่ะ ของเราเรื่องอะไรนะสินค้าเป็นหนึ่ง
ผู้คะหนูเขียนสปอร์ตถูกไหมนี่
เออ
ต้องมีอะไรกันลันปะ
ลองเช็คคำลองเช็คตัวอักษรดูแล้วให้ใส่ชื่อ สมมติเราจะโชว์กระเป๋าใช่ไหมกระเป๋าแบรนด์เนมเราก็ต้องต้องมีคำว่ากระเป๋าแบรนด์เนมอยู่ในคำสั่ง
ขับรถอะไรดีอ่ะ
อ๋อค่อยเป็นแบรนด์เนมใช่ไหมคะ
อืม
ใช่แล้วแต่ว่าใครเรื่องอะไรนะครับไม่ต้องไปตามเพื่อนใครเรื่องอะไรก็ให้มีข้อความเหล่านั้น
บี เอ็มเสร็จแล้ว
บี เอ็ม ดับเบิลยู มัน บี เอ็ม ดับเบิลยู มันจะกลาย
เอาเอา
W จะกลายเป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ W W
เอา อยู่ไหนอ่ะเอาเจอแล้ว
โอเคลองดูที่มีไหม
สร้าง
เอาเธอไม่ใส่กระเป๋าแบรนด์เนมเธอ
โอ้ยไม่เอานี่ไงกระเป๋าแบบนี้ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวมัน gen อยู่ถ้างี้ gen อยู่กำลังสร้าง คืออย่างนี้นะครับไอ้คำสั่งตรงช่องให้พิมพ์อ่ะเธอจะต้องใส่ keyword สำคัญอย่างเช่นกระเป๋าแบรนด์เนมของเธออะไรนะ
รองเท้าแบรนด์เนม
รองเท้าแบรนด์เนมของเธอเป็นอะไรแบรนด์เนมอะไรของเธอทุกอย่าง
เฮ้ยนี่ไง
เนี่ยครับอย่างเงี้ยมันก็จะได้รูปออกมา เดี๋ยวเราก็จะ save รูปนี้ไปใส่ในเว็บเรา ทีนี้
เอาอันอื่นได้ไหม
ไข่ดาวเงี้ยเหรอ
ใช่ไข่ต้ม
ไข่ดาว อ๋อเป็นงี้เหรอเป็นที่ตามที่เธอต้องการใช่ไหม
ไม่ต้องการ
ครูคะทำไมของพวกหนูมันโหลดช้า
โอเค
ไม่ค่อยต้องการสักเท่าไหร่
จังเลย
อ๋อตอนนี้เรา gen ได้ทั้งหมดแค่สิบห้าครั้งนะครับเพราะฉะนั้น เพราะนั้นคำสั่งนะเธอ ลองคิดคิดคำดีๆ เอาอะไรดีวะเอาอะไรดีวะให้มันให้มันเท่ๆ
เอาอะไรดีอะ
คือรูปเราจะไปใช้ประกอบในเว็บเรา
อ๋ออ๋อ
ทำไมนานจังเลย
เรามันจะ นะ ลอง
เอาอันอื่นดี
เอาอื่นอย่างเช่น ต้องต้องคิดมุกว่าจะให้มันเจนเป็นรูปอะไร
บ้านอะไรดีเอา
ฮะ
หนูจะเอาบ้านลอยฟ้า
บ้านโอ้ อย่างเช่นใส่ เป็นบ้านบ้านสีอะไรก็ได้บ้านสีชมพูลอยฟ้า อะไรเนี่ยก็ เหมือนพิมพ์ประโยคอะไรยาวๆไปนะมันเดี๋ยวมันจะเจนให้
แป๊บนึงค่ะกำลังโหลดอยู่ค่ะเรา
ส
ไม่ไม่แต่เกี่ยวกับกระเป๋าแบรนด์เนมเธอไหมเนี่ย
ี ไม่เกี่ยวเพราะว่าบ้านหนูลอยฟ้าไงห้องหนูมันลอยฟ้า
ไม่ไม่ เดี๋ยว
อะไร
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้ให้มันมีกระเป๋าอยู่ในรูปเราเข้าใจไหม
อ๋ออ๋อโอเค
อ่า
บ้านลอยฟ้าแล้วก็
บ้านลอยฟ้าข้างในเต็มไปด้วยกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรประมาณนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค บ้านลอยฟ้าสีรุ้ง
ของเธอเจนได้ยัง
ยัง
นี่เรื่องขนาดนั้น
อืมทำงาน
โอ้โหผมรู้สึกบอก ผมคนไปเยอะไม่ไปเยอะ
อันนี้มีคนใช้เยอะ
บ
เฮ้ยสวย
เหมือนกัน
ร
มีคนใช้เยอะเหมือนกัน
เอ้าผิด
ต้องรอมันไหมคะเนี่ย
อ๋อ
แบรนด์เนม
คือตอนนี้เว็บนี้เขาเจนกันทั่วโลกคนทั่วโลกใช้
บ้านลอยฟ้าสีรุ้งในบ้านมีแต่กระ
เอาทำไมเครื่องเธอเร็วอ่ะ
หนูเก่ง
อืมบ้านลอยฟ้าสีรุ้งเฮ้ยนี่เจนเร็วจริงๆเลยนี่ดูดูแถบข้างล่างนี่ก็รู้เนี่ย มันวิ่งจวดเลย
ไม่เห็นจวดเลยโคตรช้า
เช็คดูไว เช็คเช็คดู Wi-Fi
เดี๋ยวพวกกูสิ
บ้านลอยฟ้าสีรุ้ง
กูได้ซี่รูปแล้ว
ในบ้านมีแต่กระเป๋าแบรนด์เนมป้า
นี่ไงสวย
อย่างไง
ยังปัดซีหลุดเหรอ
กระเป๋ามันระบุยี่ห้อได้นะเธอลองดูดิ
แนวพวกนี้
อ๋อ ออสแนล
เออเธอ
กูอยากระบุรองเท้า
ไม่กูจะเอากระเป๋าแบรนด์เนม
รองเท้าดิออกูจะเอาดิออ
อืมยาย
เออ
ทำไมของหนูนานจังเลย
เอาอะไรอีกเดีย
นะ
ล่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ดู ดู Wi-Fi ดู Wi-Fi
อันนี้คือรอยฟ้าของจริงหนูจะเอาอันนี้แหละมีกระเป๋าด้วย
เออ อ่าเดี๋ยวค่อย save ก็ได้งั้น
ครบคอนเซ็ปต์
gen gen มาให้ครบสิบห้าครั้ง
โอเคโอเคเอาอะไรอีกดี แต่ต้องมีกระเป๋าแบรนด์เนม
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่ ของเธอเรื่องอะไรนะ
เรื่องชุดสวย
อ่าชุดสวยชุดอะไรชุดราตรีชุด อะไรไม่รู้
โอ้ยนานมาก
ต้องไปดูคำสำคัญที่ใช้ค้น ค้นไปไหน รองเท้าแบรนด์เนมยี่ห้ออะไรได้รู้จักยี่ห้อ
เขียนรองเท้าแบรนด์เนม Dior ไม่ได้หรอคะ
ได้
เป็นแค่ Dior
เออทีนี้เนี่ย จะมีผู้หญิงด้วยผู้หญิงสาวสวย ใส่รองเท้าได้หมด ผู้หญิงสาวสวยขายาวใส่รองเท้าแบรนด์เนมยี่ห้อนี้อะไรลองเจนดู
เอา
มันยังไม่ได้เลยค่ะอันแรก
อันนี้เธอกระเป๋าแบรนด์เนมเธอไม่มีผู้หญิงสวยๆป่ะเธอ
เอาหนูจะเอาอยู่
พิมพ์ให้ด้วยผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงสวยผู้หญิงแสนสวย
เอาหีบอยู่ไหนอ่ะ
เดิน
ผู้หญิง น่ารักน่า
ยืนถือเออผู้หญิงน่ารักยืนถือกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อ
รัก
ยี่ห้อนี้อยู่หน้ารถเก๋ง บี เอ็มดับเบิลยู
ยืน
สีเทาดำ
<laughs> ลูกค้าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อะไรเงี้ย
ยืนถือ
โม้ไปเลยเดี๋ยวมันสร้างให้หมด นะเพราะนี้เป็นปัญญาประดิษฐ์เป็น เอ ไอ สร้างได้ทุกอย่าง
เราเอาแบรนด์ใดดีเนาะ
แบรนด์อะไรดีเอ้า
อืมหนูหาแบรนด์อยู่
เจ้าของห้องมันต้องรู้ดิมันมียี่ห้ออะไรบ้าง
หนูมีทุกแบรนด์
เปรี้ยวโก Dior นะ
เอช แอนด์ เอ็ม
เออมีไหม
อย่าพึ่ง
ดูดิมันทำเหมือนไหม
ไม่เอา
เออพูดถึงเรื่อง เอช แอนด์ เอ็ม แล้วเสื้อผ้าลงเปรี้ยวรู้ว่าที่นะทำไมไม่มีช็อปเนม
ผู้หญิงน่ารักยืนถือกระเป๋า
เอาเห็นเป็นประเทศ
กระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้ออะไรยืนยืนอยู่หน้ารถเก๋งไหม
ยืนถือ ลูกค้านี้มันอ่านว่าซีรีนไหม
นี่แหละพิมพ์ตามไปเลย
โอ้ยนานจัง
ใช่ปะ
พิมพ์ตามเลยมันรับได้ทั้งไทยทั้งอังกฤษนะพิมพ์ได้เลย
เลย
ซีรีน
อืม
C A
อะไรอ่ะ
R A
ผู้หญิงน่ารักยืนถือกระเป๋า
ภาษาไทยยัง อยู่
เขียนลูกคุณหนูถือ
เหมือนเป็นวักเลย
ลูกคุณหนู
ผู้หญิง
อยู่หน้า รถเก๋ง รถเก๋งอะไรแพงๆบ้าง
เบนซ์บีเอ็มลัมโบ
เฮ้ยไม่เอาเอามาดามดีกว่า
เอาต่อไปเราฝัน
ได้ไหมออกยังคือเจนไหมยัง
ไม่ได้ เกินยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย
เป็นยิ่ง ดีได้มาตั้งหลายเจนแล้ว ดูสิ
ยืนถือกระเป๋าซีรีน
โอ้โห มาดามรวยรวยถือกระเป๋าแบรนด์เนม
อยู่ <laughs> อยู่ข้าง
ยี่ห้ออะไร
รถอะไรดี
ซาร่าอยู่ข้างรถอะไร รถอะไรแพงที่สุดในโลก
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาเอานี้เอานี้เอาเขาเรียกว่าอะไรนะเอาพอร์ตพอร์ตพอร์ต
เออ
พอดเขียนไงล่ะทีนี้
รถคอร์ส
พอร์ตพี search ใน Google อ่ะรถพอร์ตอ่ะ
บัว
ลองดู
เอาภาษาไทยมาเลยเอาภาษาไทยมาเอาภาษาไทยมา
เดี๋ยว พอพาน
ต้องพิมพ์ไม่ถูกนะ
เออ
ออ่างเรือกำลังชอช้างเออ
รอเรือกรันชอช้าง
ขอสีอะไร
สีชมพู
อ๋อสีชมพูตามใจเพื่อน
นี่ ลองดิ ลองดูที่มันเจนได้ไหม
เอาแบรนด์กระเป๋าอื่นดีกว่า
ปึ๊บ
เปียว Dior ดิลูกคุณหนูของจริงลูกคุณหนู Dior ไม่ไม่ไม่ Chanel Chanel เออชาแนลของกูโอ้ยใช้ได้แต่ชาแนล
ที่จริง ที่จริงเราต้องระบุสีของกระเป๋าด้วย
เปียวสีชมพูเด้อ
กระเป๋าสีอะไรกับรถสีอะไร
เปียวกระเป๋าสีน้ำตาลอ่ะมันดูลูกคุณหนูแบบ เอาสีชมพู ไม่เอาเปียวอยากเป็นคุณหนูแบ๊วกุ โอ้ยเดี๋ยวกูทำของกูแบ๊วๆเลย โหลดให้มันได้ก่อนถึง
เออนั่นไง
คงเลื่อนไม่ได้ค่ะ
อืมอันนี้ดีไหม
ผู้คะทำไมมันนานอย่างนี้
นะ
ก็รอเขา
นี่ไง
ได้ไหมเดี๋ยวเขาครูอยากดูอัน
ที่จะมาจับภาพ
Y
นี้ผลงานจะเป็นไง
เรามารีวิว
ครูคะหนูต้องทำเว่อร์เวอร์ครูรอก่อนอย่าเพิ่งรีบ
เออลองดู
S L
ปึ๊บ
สีอะไรดีอ่ะ
ดูความเอาพูดตรง
สีขาวไหม
เฮ้ย
นะคะที่เรามากับเพื่อนเรานะคะชื่อว่าอะไรคะเด็กเอ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยนภาษา นะ
ชื่อน้องเห็ดเอ๋นะคะเรากำลังจะทำโปรแกรมหรือว่าโปรแกรมอะไรนะ
สี ขาว
โอเคไหม
เอ ไอ
อืม
ดูคำสั่งให้ดีนะตรงพร้อมเช็คให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยคลิก create นะครับ
เป็นโปรแกรมของ เอ ไอ นะคะ ซึ่งมันก็ยังโหลดไม่ได้นะคะโหลดมาประมาณนี้
นุดนุด
ได้ไหม
ยืนถือกระเป๋าสีชมพูข้างโอเคไปเลยนะคะ
อะไรวะ โอเคลองดูสิ
ครูคะไม่เอาเวอร์กว่านี้เหรอ
Apple ไทย
ได้
หนูจะเอาอะไรอีกดีอะ
รีวิวสิคะว่าของ Apple ดี
แล้วพอสีชมพู
อยู่ในอะไรอยู่ในกลางเมืองเนาะกลางเมืองนิวยอร์ก
เออใช่ อยู่กลางเมืองนิวยอร์กหรืออยู่กลางอวกาศอะไรเงี้ยใส่ได้หมดหรือกลางทุ่งนาทุ่ง ทุ่ง ทุ่งดอกวันเออ ทุ่งดอกไม้แสนสวยอะไรเงี้ยมันใส่ได้ว่า
อีเปียวเล่นตั้งหลายภาพแล้วเรายังไม่ได้สักภาพเลยอ่ะ
เธอเธอคิดว่าที่ไหนที่เธออยากไปแล้วเธอไม่ได้ไปอ่ะเธอลองพิมพ์เข้าไปดู
นิวซีแลนด์
เช่นดูมันทำภาพเป็นเกียรติมาก
โอ
อยู่กลาง
้กลางเมืองนิวยอร์กเลยนะเอาลองดูสิ ถ้าจะเป็นยังไง
โอ้ค่ะหนูเลือกมากมากเลย เอ้ยมาดู
อะไร
ต้องใส่ option ได้เยอะอยู่หน้าจอก็ได้
โอ้เจ็บท้อง
โอ้กูยังไม่ได้สักรูปเลยจะดูอะไร
เดี๋ยว
เราดูตรงหน้าจออะ
ต้องคิดเยอะๆนะคิดเยอะๆมันจะได้แต่งภาพเฮ้ย
อะไรพบเนื้อหารูปที่ไม่ปลอดภัย
ดูมาแบบไปเธอสั่งเยอะเกินไปปะเนี่ย
เอาก็ครูบอกให้หนูสั่งไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ มันมีอะไร
ด่วน
หรือยี่ห้อใส่ยี่ห้อได้หรือเปล่า
หนูใส่หมดนะ
หรือมันห้ามใส่มันมีแบรนด์เนมครับเอาลองเอายี่ห้อออกดิ
ใช่เหรอเกี่ยวเหรอ
กระเป๋าแบรนด์เนมก็ได้ลองดูดิลองดูยอมไหม
เราจะ
หรือว่ามันมี ลิขสิทธิ์สินค้าอยู่ เอาบอกกระเป๋าแบรนด์เนมธรรมดาได้ยอมไหม
พิมพ์ภาษาไทยเขาจะให้เอาไหม
เออได้ได้
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
ลองดู
เออเอาอะไรดีอ่ะ
นานเกิน
อืม
เอาอะไรดีเอารถในฝัน ลูก
แนว แนวแนวเขียนไงวะเค้กรอเรือรอลิงใช่ไหม
ลอลิง
ได้
ลองไหมยอมไหมเนี่ย
ไม่เอาเลย
มียี่ห้อด้วยเขายอมไหม
ของกูลูกคุณหนูดีออก หวาน ลูก
จะให้หนูไหมล่ะเห็นไหมมันเกี่ยวอะไรวะ
ยี่ห้อกูต้องลบยี่ห้อ
คุณหนู
กระเป๋าแบรนด์เนมพอ
ไม่ใช่รถพอร์ชเหรอ
ไม่รถไม่น่าเกี่ยว เออลองลองดูลองดู
บานน้ำตาล
เพราะว่ามัน gen มาเป็นรูปลิขสิทธิ์
หน้าหวาน
ง่ายไหมครับทำรูป เอ ไอ ง่ายนะแล้วแต่เราจะสั่ง
นี่ไง
ได้แล้วใช่ไหมนี่เป็นไงภาพ เวอร์วังอลังการ และกระเป๋าใช่ตรงกับยี่ห้อเธอไหม
ก็ตรงอยู่โอเค
ตรงอยู่โอ้นี่
หนูทำแบบหนูบอกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมไม่ได้
อะนี่เหรอกลางเมืองกลางเมืองนิวยอร์กเป็นงี้เหรอ
ติดโลโก้อะไร ไม่มันต้องมีหอไอเฟล
อ๋อนั่นมันกลางเมืองไอ้นั่นอยู่ฝรั่งเศส
เอ้า
หออยู่ อยู่
มันชื่อเมืองอะไรนะคะ
หอไอเฟล
รอเรืออะไรกัน
หอไอเฟลกรุงปารีสกรุงปารีสกรุงปารีส
เอาใหม่ต่อไปหนูจะเอา
รอเด็กกำลัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูปิดวิดีโอก่อนเดี๋ยวยาว
รอเรือกำลัง อะไรอ่ะ
อีนี่ไม่สวยเลยอ่ะ